สื่อยักษ์ใหญ่ญี่ปุ่นประกาศชัด ไทยคือเส้นเลือดใหญ่ ประเด็นร้อนที่ทำให้ศักดิ์ศรีมันกินไม่ได้ และเขมรถึงกับน้ำตาตก มาเจาะลึกข้อเท็จจริงในประเด็นเดือดวันนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับเจาะประเด็นเดือด วันนี้เรามีเรื่องที่ต้องบอกว่าสั่นสะเทือนความสัมพันธ์และมุมมองทางเศรษฐกิจในภูมิภาคของเราอย่างรุนแรง ประโยคที่ว่าศักดิ์ศรีมันกินไม่ได้ หลายคนคงเคยได้ยินนะครับ แต่วันนี้ประโยคนี้มันไม่ได้เป็นแค่คำพูดลอยๆ อีกต่อไป แต่มันได้กลายเป็นความจริงอันเจ็บปวดที่สื่อยักษ์ใหญ่จากญี่ปุ่นอย่าง Nikkei Asia ได้นำมาตอกย้ำให้โลกได้เห็นภาพชัดเจนขึ้น จนอาจทำให้เพื่อนบ้านของเราต้องน้ำตาตกในกันเลยทีเดียว รายงานล่าสุดเมื่อวันที่ 4 ตุลาคมนี้เองครับ ได้มีการวิเคราะห์และตีแผ่ความจริงว่า ประเทศไทยของเรานั้นไม่ได้เป็นแค่เพื่อนบ้าน แต่เป็นถึงเส้นเลือดใหญ่ ที่คอยหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจของประเทศกัมพูชาเอาไว้ในแทบทุกมิติ เกิดอะไรขึ้นเบื้องหลังประเด็นร้อนนี้กันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกแง่มุมแบบหมดเปลือก โดยอ้างอิงจากข้อมูลจริง จากสถาบันการเงินระดับโลก ไม่มีการแต่งเติมเสริมเรื่องใด ๆ ทั้งสิ้นครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม เมื่อรายงานจากสถาบันการเงินที่น่าเชื่อถือที่สุดในโลกสองแห่ง นั่นก็คือกองทุนการเงินระหว่างประเทศ หรือ IMF และธนาคารโลกหรือ World Bank ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลที่น่าตกใจตรงกัน พวกเขาระบุอย่างชัดเจนนะครับว่า โครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศกัมพูชานั้น มีความเปราะบางสูงมาก และที่สำคัญที่สุดก็คือ มีการพึ่งพาเศรษฐกิจของประเทศไทยอย่างยิ่งยวด ถึงระดับที่เรียกว่าขาดไม่ได้ หลายคนอาจจะถามว่าแล้วไอ้คำว่าพึ่งพิงอย่างยิ่งยวดเนี่ยมันหมายความว่ายังไง มันพึ่งพิงกันในด้านไหนบ้างคำตอบที่ชัดเจนที่สุด และเป็นเส้นเลือดเส้นที่ใหญ่ที่สุดก็คือ เงินส่งกลับประเทศ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า remittance จากพี่น้องแรงงานชาวกัมพูชาที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยของเรานี่แหละครับ ท่านผู้ชมลองนึกภาพตามนะครับ เงินจำนวนมหาศาลในแต่ละเดือนที่ถูกส่งจากประเทศไทย ข้ามพรมแดนกลับไปยังครอบครัวในกัมพูชา เงินก้อนนี้มันไม่ใช่แค่ตัวเลขในระบบธนาคาร แต่มันคือค่าข้าว ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าเทอมของลูกๆ และเป็นเงินทุนตั้งตัวสำหรับคนในระดับรากหญ้า นับล้านล้านชีวิต IMF และ World Bank ใช้คำว่า เงินก้อนนี้คือเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจในระดับครัวเรือน และชุมชนของกัมพูชาโดยตรง พูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือขณะที่รัฐบาลกัมพูชา อาจจะกำลังภูมิใจกับตัวเลขการลงทุนจากต่างประเทศ หรือการเติบโตของตึกสูงในเมืองหลวง แต่ชีวิตความเป็นอยู่จริง ๆ ของประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศ กลับต้องฝากความหวังไว้กับเงินที่ส่งมาจากประเทศไทย ถ้าหากว่าวันใดวันหนึ่ง เส้นเลือดเส้นนี้เกิดสะดุดหรือตีบตันขึ้นมา ท่านลองจินตนาการดูสิครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น มันไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจมหภาคที่จะชะลอตัว แต่มันคือวิกฤตปากท้อง คือความอยู่รอดของคนนับล้านล้านชีวิต ที่จะได้รับผลกระทบอย่างหนักหน่วง และรุนแรงในทันที นี่คือความจริงข้อแรกที่สื่ออย่าง Nikkei Asia นำมาขยี้และตอกย้ำให้เห็นภาพว่า ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ มันลึกซึ้งเกินกว่าที่เราเห็นตามหน้าสื่อ มันคือสายใยแห่งความอยู่รอดที่ผูกติดกันอย่างแยกไม่ออก แต่เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้นนะสิครับ เพราะความพึ่งพิงที่ว่านี้มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องของเงินโอนเท่านั้น แต่มันครอบคลุมไปถึงโครงสร้างพื้นฐานของประเทศเลยทีเดียว ข้อมูลอีกชุดหนึ่งที่ถูกเปิดเผยออกมาเมื่อวันที่ 25 กันยายนที่ผ่านมา ยิ่งทำให้ภาพของเส้นเลือดใหญ่ที่ชื่อว่าประเทศไทยชัดเจนขึ้นไปอีกระดับ ประเด็นที่ 2 ที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ ประเทศไทยของเราคือประตูหลักสู่ตลาดโลกของกัมพูชาครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคการเกษตร สินค้าเกษตรของกัมพูชาจำนวนมหาศาล ไม่ว่าจะเป็นข้าว มันสำปะหลังหรือผลไม้อื่นๆ ล้วนต้องอาศัยโครงข่ายโลจิสติกของประเทศไทย ในการส่งออกไปยังประเทศที่ 3 ทำไมถึงเป็นแบบนั้น ก็เพราะว่าระบบท่าเรือน้ำลึก ระบบถนน และโครงสร้างพื้นฐานด้านการขนส่งของไทยนั้น มีประสิทธิภาพและเชื่อมโยงกับตลาดโลกได้ดีกว่าอย่างเทียบกันไม่ได้ ท่าเรือแหลมฉบังของเราคือหัวใจสำคัญของการส่งออกในภูมิภาคนี้ ดังนั้นต่อให้กัมพูชาจะสามารถผลิตสินค้าเกษตรได้มากมายแค่ไหนก็ตาม แต่หากไม่สามารถส่งออกมาขายในตลาดโลกผ่านประเทศไทยได้ สินค้าเหล่านั้นก็อาจจะมีมูลค่าเป็นศูนย์ หรืออาจจะต้องเน่าเสียไปอย่างน่าเสียดาย นี่คือความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ ไทยไม่ได้เป็นแค่ทางผ่าน แต่เราเป็นผู้กุมชะตาทางการค้าของสินค้าเกษตรจากประเทศเพื่อนบ้านเอาไว้ในมือ ถ้าเราเปิดประตู เขาก็ไปต่อได้ แต่ถ้าเราปิดประตู เขาก็อาจจะติดแหงแงกอยู่ตรงนั้น เคว้งคว้างและหาทางออกได้ยากลำบากเหลือเกิน และที่หนักไปกว่านั้นอีกครับ นอกจากเรื่องเงิน เรื่องการส่งออก ยังมีอีกหนึ่งเส้นเลือดที่สำคัญอย่างยิ่งยวดต่อการพัฒนาประเทศในยุคปัจจุบัน นั่นคือพลังงาน ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่า ประเทศไทยคือผู้กำหนดจังหวะการส่งออกพลังงานที่สำคัญที่สุดสู่กัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้า ก๊าซธรรมชาติและน้ำมัน ความมั่นคงทางพลังงานของกัมพูชาผูกติดอยู่กับเสถียรภาพของประเทศไทยอย่างแน่นแฟ้น โรงงานอุตสาหกรรมจะเดินเครื่องได้ไหม เมืองจะสว่างไสวได้หรือเปล่า การพัฒนาประเทศจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้หรือไม่ คำตอบของคำถามเหล่านี้ส่วนหนึ่งมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของประเทศไทย ความจริงข้อนี้แหละครับที่ทำให้คำกล่าวที่ว่าศักดิ์ศรีมันกินไม่ได้มันดังก้องกังวานขึ้นมาอย่างเจ็บปวด เพราะในขณะที่ผู้นำอาจจะพูดถึงความยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ หรือความภาคภูมิใจในเอกราชของชาติ แต่ในความเป็นจริงแล้ว แม้แต่ปัจจัยพื้นฐานที่สุดของการดำรงชีวิต และการพัฒนาประเทศ ตั้งแต่ไฟฟ้าที่ใช้ในบ้าน จนถึงน้ำมันที่ใช้เติมรถก็ยังต้องพึ่งพาจากเพื่อนบ้านอย่างหนักหน่วง มันจึงเกิดเป็นคำถามที่น่าขบคิด ดังที่เคยมีนักวิชาการได้ตั้งคำถามเอาไว้นะครับว่า การพัฒนาชาติจะสามารถยืนหยัดได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนได้จริงหรือ หากรากฐานทางเศรษฐกิจที่สำคัญที่สุด ยังคงต้องพึ่งพิงลมหายใจของคนอื่นอยู่แบบนี้ และทั้งหมดที่ผมกล่าวมานี้แหละครับ คือสิ่งที่สื่อญี่ปุ่นอย่าง Nikkei Asia ได้นำมาวิเคราะห์ และตอกย้ำให้โลกเห็นอย่างเจาะลึก พวกเขาไม่ได้รายงานด้วยอารมณ์ หรือเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่พวกเขากำลังเปิดโปงความจริงอันโหดร้ายของกลไกเอกเศษในภูมิภาคนี้
สิ่งที่สื่อญี่ปุ่นกำลังจะบอกก็คือ ในโลกยุคใหม่ที่ทุกอย่างเชื่อมโยงกัน ความภาคภูมิใจในศักดิ์ศรีของชาติแต่เพียงอย่างเดียว อาจจะกลายเป็นเรื่องที่ฟุ่มเฟือย และไม่สามารถนำมาใช้ได้จริง เมื่อต้องเผชิญหน้ากับความเป็นจริงทางเศรษฐกิจที่มันบีบคั้น ความจริงที่ว่าประเทศไทยคือเส้นเลือดใหญ่ ที่คอยหล่อเลี้ยงกัมพูชาเอาไว้ในแทบจะทุกมิติ ตั้งแต่ปากท้องของคนรากหญ้า ไปจนถึงลมหายใจของภาคอุตสาหกรรม Nikkei Asia วิเคราะห์ไว้อย่างน่าสนใจนะครับว่า สถานการณ์นี้มันเปรียบเสมือนดาบสองคม ในแง่หนึ่ง มันคือความสัมพันธ์ที่ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน แต่ในอีกแง่หนึ่ง มันคือความเปราะบางอย่างยิ่งยวดของฝ่ายที่ต้องพึ่งพา เพราะหากวันใดวันหนึ่ง เส้นเลือดใหญ่เส้นนี้เกิดถูกกระทบกระเทือนขึ้นมา ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลทางการเมืองระหว่างประเทศ ความขัดแย้ง หรือแม้แต่วิกฤตเศรษฐกิจภายในของไทยเองก็ตาม ผลกระทบที่ตามมา มันจะรุนแรงเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด และมันอาจจะนำไปสู่สถานการณ์ที่กัมพูชาต้องน้ำตาตกจริง ๆ ไม่ใช่เพราะเสียใจ แต่เป็นน้ำตาแห่งความเจ็บปวดที่ตระหนักได้ว่า ศักดิ์ศรีที่ยึดถือมาตลอดนั้น มันไม่สามารถนำมาแลกเปลี่ยนเป็นอาหาร เป็นพลังงาน หรือเป็นโอกาสในการทำงานให้กับประชาชนของตัวเองได้เลย บทวิเคราะห์นี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะดูถูกดูแคลนเพื่อนบ้านของเรานะครับ แต่มันคือการฉายภาพความจริงให้เห็นว่า ในโลกของความเป็นจริงแล้ว เศรษฐกิจและความอยู่รอดของประชาชน มันมักจะมีความสำคัญเหนือกว่าวาทกรรมทางการเมืองเสมอ ประเทศไทยในฐานะพี่ใหญ่ในภูมิภาค ก็ต้องตระหนักถึงบทบาทและความรับผิดชอบของเราเช่นกัน การกระทำทุกอย่างของเรา มีผลกระทบโดยตรงต่อชีวิตของผู้คนอีกนับล้านในประเทศเพื่อนบ้าน เรื่องราวความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนนี้ มันชวนให้เราคนไทยกลับมาขบคิดนะครับว่า ในโลกปัจจุบันที่ทุกชาติเชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออก การดำเนินนโยบายต่างๆ ของเรานั้น มันส่งผลกระทบในวงกว้างเพียงใด และในขณะเดียวกัน มันก็เป็นบทเรียนราคาแพงสำหรับทุกชาติว่า การยึดมั่นในศักดิ์ศรีแต่เพียงอย่างเดียว โดยไม่คำนึงถึงความเป็นจริงทางเศรษฐกิจ หรือไม่พยายามสร้างความแข็งแกร่งจากภายในให้ยืนได้ด้วยขาของตัวเอง สุดท้ายแล้ว อาจจะนำมาซึ่งบทเรียนที่เจ็บปวดที่สุดก็เป็นได้ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่าชาติควรจะเลือกอะไรระหว่างศักดิ์ศรีกับความอยู่รอด ร่วมแสดงความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาการสรุปข่าวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วย สวัสดีครับ